Morning ค่ะ ก็ไม่ใช่ morning หรอกเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้เราอะเช่ารถแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะขับมาไปจิ่วเฟินแต่ระหว่างทางเราแวะที่เมืองอะไรคะ
เราไปที่เมืองเคียรังและโหตง
ตอนนี้เราอยู่ที่คีรังนะคะ เราหาที่จอดรถได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่ท่าเรืออะไรนะเจิงปิ้ง
ซ้ายซ้าย
Coffee and Hot Pot ร้านนี้ไหม
โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อน อ้าวนะคะ นี่ถึงแล้ว
因为刚刚我用的是泰文，哎，给你妈妈看。
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหม้อไฟแล้วดูวิวข้างหลังสิ วิวเป็นหมู่บ้านเกลังเลยนะคะ วิวดีมาก แต่ว่าจะโดนแดดส่องนิดนึง ตอนนี้เที่ยงตรง นี่สั่งมีเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะนะคะ
จริงมันมีช้อนนี้ด้วยนะแต่จะกินง่ายกว่า
นี่แล้วก็ผักนะคะ หยิบได้มีราคาติดไว้ ดูวิว
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
นี่ อันนี้นะคะคือไอศครีมจิ๋วนะคะ นี่ อ่ะ วิวสวยมากนะคะ นี่หม้อไฟแล้วดูวิวข้างหลังเป็นแบบ สวยอ่ะ เป็นท่าเรือนะคะ เจิงปิง เนื้อจะบอกว่าเนื้อเขาอะเนื้อแกะ เนื้อวัวคือดีมากๆ ถาดนี้เท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบถาดนี้สองร้อยแปดสิบซึ่ง ซึ่งราคาถูกกว่าที่ไทยใช้ได้เลยนะ
ยัง
เนื้อคุณภาพดีเลยค่ะ
สั่งน้ำให้ป้าหน่อยดิป้าขอน้ำน้ำนี้หน่อย
นี่นะคะ เราก็ทานหม้อไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้สั่งแบบ สั่งเราสั่งพรีเมียมของเขาเลยเนาะ สั่งเนื้อแกะ เนื้อวัว และไอหมูนั้นน่ะก็คือสองร้อยแปดสิบนะป๊า
ใช่
หมูหมูนั่นก็คือราคาแพงเป็นพิเศษก็เพราะว่าเขาผัดให้ด้วยไง
อืม
เออ นั่นก็คือประมาณนั้นนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าบาทอะ
อิ่ม
อิ่มมาก
สุด
แล้วก็แบบให้เยอะมาก คุ้มค่ามาก แล้วอยู่ตรงสถานที่ท่องเที่ยว ไม่คิดว่า ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบเฮ้ย ราคาแรงหรือเปล่าวะสถานที่ท่องเที่ยว แต่คือโอเคนะคะ มาได้ย่านเกลังเนี่ยดีค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถออกมาจากเมืองเกลังแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา เมืองท่านะคะ ที่นี่ขับรถฝั่งซ้ายนะ ก็จะงงๆกันนิดนึง แล้วในไทเปก็จะยากนิดหน่อย
ไป
ไปแล้วเลี้ยว
ๆใช่ไหม ใช่
แล้วนะคะหมู่บ้านแมวโหต้ง
แมวอ้วนมากเลยที่เนี่ย
เออเพราะว่าทุกคนแย่งกันให้อาหาร
อ๋อเหรอ
โอ้แมวที่นี่โชคดีอ่ะดิ
มาเจอมีเหล่าแมวนะคะ อยู่ตามพื้น
ย่อยบ้างอะ
ตรงนู้นเป็นอะไรอ่ะ เป็นแม่น้ำอ่ะนะคะ แล้วก็เดินออกมาจากสถานี
โอ้
จะมีของขายอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปหาตรงที่แมวเยอะๆ ซึ่งเราก็แบบไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน จะไปตรงหูต้งอ่ะต้องผ่านสถานีรถไฟนะคะอ่ะขึ้นสถานี นี่มีรูปปั้นแมวอยู่ข้างบนนั้น เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกนะคะ เขาดูแบบสุขภาพดีอ่ะอ้วน
จังนุ่มมากเลยอ่ะ
อืม
เออ อ้วนตัวใหญ่
แมวอ้วน
แล้วก็ friendly ด้วย การค่ะหมู่บ้านโหต้งเขามีรูปปั้นแมวตัวใหญ่ตัวนั้นอยู่ข้างบนนะคะ
หนูจีวัน
นะคะ แล้วก็เข้ามาในคาเฟ่แมวแล้วนะคะ
ชื่อ Hide and Seek
มีแมว อ้วนตัวหนึ่งนอนอยู่
ร้านนี้ชื่อ Hide and Seek Cafe ค่ะ
Hide and Seek Cafe นะคะ
เดินไปเล่นได้ ได้เดินไปเล่นเลยไม่เป็นไร ไปเลย
แมวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เอ่อ cat ครับ
Cat Puff โอ้น่ารักจังนะ
ทำไม
นี่ของเหลือของเหลือเครื่องดื่มของ PingAun นะคะ ยังไม่มา Cat Puff น่ารักไหม
เมียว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 ที่สุดท้าย
ไหนดูสิอร่อยไหม แมวหน้าเละแล้ว โอเค ค่ะ milk tea มาแล้ว
พิงขอลอง
นี่นะคะคุณพ่อเป็น caramel
อย่าลากแรงนะเดี๋ยวช่วยมันลื่นมันหนึบเห็นป่ะ
coffee นะคะ แมวนอนอ่อยเยอะแยะเลย
แล้วไม่สนใจแมวน้ำไปไปแมว
เอามาให้มาหมาลองลองยื่นให้
ไม่ได้
<laughs> ห่วงด้วย ซื้อมานะคะ ถุงละสามสิบ เฮ้ย มาแล้วตกแมวได้หนึ่งตัว
ไปเลยต้อง
ป๊าป๊าป๊าเก็บภาพ อุ้ยตกแมวได้อีกตัวอันอันยื่นไปเลยยื่นไปเลย อ่าได้อีกจ้า
โอ้ยสวยสวยสว้ยสวยสวย
อุ ยวิวจากกำลังขับรถไปนะคะ ที่พักเราอ่ะ ก็คือมีที่จอดรถด้วยนะคะ ขับขึ้นเขามาแล้วตอนนี้กำลังจะไปที่จอดรถซันนี่ลุงคือทางนั้นเลยปะเหยียบ
ซ้ายมือ
นี่แล้วก็วิวของเราก็จะเห็นทะเลด้วยไปเลย ถึงที่พักแล้วค่ะเอาเปิดดูห้องเลย ว้า
ว้า
วว้าว
ว
ไปดูห้องกันเลย
พิงพิงอย่าลืมถอดรองเท้ามีอ่างไหม
มาดูวิวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปจิวเฟินกันเลย ขอ
ขอตัวหน่อยมีอ่าง
ว้า ว มาดูห้องกันนะคะ เฮ้ย ห้องน่ารักมาก
ไม่มีอ่าง
ห้องสำหรับสี่คนนะคะ
มากเลย
จ๊ะเอ ว้าว วิว ทะเล ทะเล
Yeah.
นี่น่ารักมากเลยอะมุมตรงเนี้ย แล้วก็
ดูห้องดิโอ้โห
นี่นะคะ
อุ้ยวันนี้อ่านหนังสือฉลาดมากเลยอ่ะ
หุยวิว วิวของพวกเราค่ะ ว้าว
อ่านหนังสือฉลาดมากเลยตรงนี้
ว้าว ไหนดูมุมกว้าง เย
อุ้ยมีโซฟาอุ้ยมีโซฟาน้องหมาด้วย
้ น่ารักมาก ไหนขอดูห้องน้ำหน่อยนะคะ room tour ของพวกเรา ไหนขอดูห้องน้ำหน่อย มาเปิดไฟทุกอัน นี่ห้องน้ำนะคะ อุ๊ย ห้องน้ำก็คือมีโซนอาบน้ำตรงนี้ นี่นะคะ feel good มาก น่ารัก โอเคเลย ตอนนี้นะคะก็ห้าโมงเย็นแล้วใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจิ่วเฟินก่อนนะ เพราะเราอยากเห็นวิวแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าเราตกลงเราจะลงมาอยู่ตรงไหน
วิวก่อนมืด แล้วก็คือขึ้นแบบว่าประมาณ ห้าถึงสิบนาที
เดี๋ยวลงมา
บันไดอย่างเดียวนะจ๊ะ
สั้นแล้ว
ไปกันเลย
ก็ขึ้นไปที่สถานี
ไหน
ไปกันเลย
นู้น
ข้างบนนั่นเลย
เนี่ยมันเป็น
เมื่อกี้กินบัวลอยแต่ไม่ทันได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ที่
แล้วมันก็ใส่ลงไปได้เหรอแล้วทำไม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
คนละข้างดีแล้วลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันชนกันเดี๋ยวถึงตก
นี่บรรยากาศนะคะ ก็คือมันจะเป็นเขาขึ้นมา แล้วก็ขึ้นซอยมาเรื่อยๆ
เจ๊ก็ไม่ได้นั่งข้างซ้าย
หญิงจะนั่งข้างพ่อก็ได้นะ
แล้วก็ตามข้างๆซอยอ่ะมันก็จะมีที่ร้านอาหาร
จะนั่งข้างพ่อก็ได้นะ ทำไม
ด้านไหนด้านหน้าด้านไหน
ได้แล้วครับของ
ใช้
ด้านหลัง
มามีนะคะ
ด้านเล็ก
เป็นก๋วย
มีส้มไหมอะมีส้มไหม
บะหมี่เนื้อนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่มีอันนี้จีนแท้เลยแต่เก็บรวน
ของคุณฟ้าเป็นบะหมี่เนื้อเนื้อแห้งแบบสไปซี่หม่าล่านะคะ ของเจ้เป็น ซุปหมูนะคะ ส่วนน้องแบ่งกับมาม่าทานค่ะ
แค่นี้นะ
หอมมาก
มาม่าขอพริกหน่อย
อันนี้นะคะ
ค่ะ ได้เป็นผ่านเต้
เส้นหนึบมาก เส้นเขา
นี่
มันไม่ได้ มันหนึบอะ
แป๊บนึงทำให้ไหม
มันอร่อย อืมพอได้ ถ้วยละสองร้อยยี่สิบนะคะ
ไปหญิงใช่ไหม ของป้า
ปัง
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ถนนคนเดินแล้วนะ เมื่อกี้เราขึ้นไปบนสุดเรานั่งกินแล้วตอนนี้เรามาเดินเล่นนะคะ หาเครื่องดื่ม จิ่วเฟินก็คือคนเยอะมากนะคะ ขนาดวันนี้วันอังคารนะยังแบบแน่นหมดเลยแล้วตอนนี้
โอ้ย นี่มันใช่เลยอะ
หกโมงกว่าแล้วด้วย มันปิดหกโมงครึ่งแต่ก็ยังเยอะมากๆ คนเยอะมากๆตอนนี้เรามาถึงเอ่อสตรีทฟู้ดแล้วนะคะ
ถ้าชิมนี่น่าจะได้นะ เต้าหู้ดอง
เมื่อกี้เดินผ่านอะไร
เต้าหู้โอ้
อยากกินไหม
ไม่ไม่มันไม่ใช่กินนะมันคือมันคือน้ำหอม
<laughs> งั้นเอาไหมซื้อกลับไหม
กินไหม
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไม่เอา
ไม่ได้อุ้มไม่ได้
ไม่เอาปะ
ซึ่งก็คือตรงนี้คือจุดชมวิวที่สวยๆของเขาเนาะ แต่เราอะเดินผ่านไปตอนกลางวันนี่นะคะ ตอนนี้เป็นวิวตอนกลางคืน
สวยนะ
ของจิ่วเฟิ่นมีพระจันทร์
สวยนะมาดูสิ
โอเค
หญิงดูไหม ดูวิวไหม
ไฟมันวิบวับวิบวับ
มาเจอชานมไข่มุกเจ้าดังอีกแล้วที่ซีเหมินติงชิงฝูชิงฝูฉานะคะ เดินกลับแล้วนะคะ เราก็คือลงมาถึงตรง police station เราก็ต้องเดินลงต่ออีกหน่อยเนาะ
จะได้พักผ่อน
กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ มีชานมมุก แล้วก็เมื่อกี้แวะซื้อพายสับปะรด
นี่ไงชานมุกดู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 นี่ชานมุก แต่จริงๆ
<laughs> นี่วิวที่พักของเรากลางคืน แกกลางคืนก็ยังสวย เฮ้ยกลางคื วิวที่พักมันดี อากาศดีมาก ตอนนี้แบบอากาศดีมากค่ะ ต้าขอบอก เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดสินใจเราต้องมีเบียร์มาจิบตรงนี้นะ ดูวิวเลิศ เดี๋ยวไปหาเบียร์ก่อน <laughs> เพราะว่าเบียร์ตอนนี้เมื่อกี้เห็นเบียร์ไต้หวันเมื่อคืนชิมแล้วอร่อยนะคะ ถ้าในเซเว่นข้างนอกขาย สามสิบห้า แต่ที่พักขายห้าสิบรับได้
อีมาเร็ว เราเอา
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อ
ฉันก็ไม่ได้ทำนะต้องเป็นนกแก้วคนอื่น
ไปเยอะจ้ะ
นกแก้วฉันไม่ได้ทำนะฉันว่าฉันต้องเป็นกระต่ายทุกคน กระต่ายฉันก็ไม่ได้ทำกระต่าย
<laughs>
เต่ามันอื่นเต่าฉันก็ไม่ได้ทำนะ
อยากให้ปลาดู
ฉันว่าต้องมี ปลาตัวอื่นอีกตัวนึง
มีปลาไหม อายไม่มีปลาไม่มีปลา
ไม่มีปลาโชว์ดิ
เห็นไหม
ไม่เอาอันนั้นมาหน่อยหนูจะถ่ายรูป
ลงเร็วไม่ได้แปลว่าชนะนะเว้ย นะต่อ
พอยังแม่พอแล้วนะ
ถ่ายแล้ว
ฟ้าเอาสี
แม่เก็บมือถือละแม่เก็บละพอแล้ว
ฟ้าเอาสีฟ้า
ว่าสีส้ม
อืม
Morning ค่ะ ตอนนี้แปดโมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานมื้อเช้ากัน
หนาว
นี่นะคะ เดินมาแล้ว breakfast
เปิดประตูหน่อย
นี่วิวจากห้องอาหารนะคะ เขาผิงไฟจริงด้วยอ่ะ อุ่นๆ
อ๋อแม่เขามี
อ๋อ อ่าอ่ามีไอ้แค่นี้ให้เลือก
หวาน กะทิตัก
ต้องเลือก ทำให้
มื้อเช้ามาแล้วนะคะเราสั่งเป็นคุณแม่สั่งเป็นลาเต้ร้อนนะคะ
เลือก
หนูสั่งเป็นชานมหายไปแล้วเกือบครึ่ง
อร่อยไหม
ไม่หวานเลย
เดี๋ยวป๊าป๊าโทษนะลูกเดี๋ยวป๊าป๊าหั่นแบบนี้หั่นกลาง
หรอ วิวสวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือกลางวันถ้าไม่ได้มาพักอ่ะก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะ อันนี้นะคะชาร้อนซึ่งชาอันเนี้ยเนี่ยเขาต้มตรงนี้นี่เอง ตรงนี้นี่ที่เขาผิงไฟอยู่นี่ แล้วเขาก็เอาชามาเทให้เรานะคะ ของนี้มาแล้วนี่นะคะ
มันเหมือนกันทุกคน
พันผิงเขามีสลัดให้ด้วยนะ มีน้ำจิ้ม
อืม
อืม
สลัดกับสลัด
ใช่
อันนี้น้ำจิ้ม
อาหารเช้าที่นี้นะคะ ก็คือราคาชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ผมจะกินสลัด
โอ้ยข้างบนบอก
นี่ทานเสร็จแล้วนะคะ
แม่ขึ้นห้อง
ไปที่ห้องของเรากัน
แม่ลืมอัดวิดีโอค่ะ
อัดแล้วค่ะ
อัดแล้วเหรอเฮ้ยอัดตอนไหนอ่ะ
ใช่ ตอนที่พวกหนูทานกันอยู่ไงไปนี่ทางขึ้นนะคะ รีวิวโดยเจ้าจิ๋ว ไปเลยขึ้น เออ
หนูว่าขึ้นง่ายกว่าล
อืม นี่เรามาเที่ยวหรือเรามาเดินเทรลนะ
เรามาเดินเทรล ง่าย
ไปแล้วก็ก็จะไปถึงห้องของเรานะคะ ที่นี่มีที่จอดรถด้วยนะคะ
ถึงละ
ถึงแล้วนี่แล้วก็ห้องด้วยหนึ่งค่ะ
แม่แม่รีวิวในห้อง
แล้วตอนนี้นะคะ เราพร้อมจะเดินทางไปต่อกันแล้วครับ ไปที่อาลีซาน bye bye นะจิวเฟิน ไปต่อกันเลย จริงๆก็คือนี่นะคะ เราเช่ารถ Toyota Altis นะคะ เช่าห้าวันเลย ขับ ขับทั่ว ภาคกลางแล้วก็ลงไปใต้นิดนึงนะคะ ของไต้หวันไปกันต่อเลยค่ะ bye bye จิวเฟิน ไปกันต่อเลยครับ มุ่งหน้าไปที่อาลีซาน นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือจุดป้ายรถเมล์ที่เขารอที่จิ๋วเฟินเนี่ยแหละ นี่และนี่ก็คือทางขึ้นนะคะ นี่นะคะมาถึงจุดพักรถแล้วนะคะ จุดพักรถของไต้หวัน เย้มาหาอะไรทานกัน
No.
เข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ล้างมือนะคะ น้ำก็เป็นคือน้ำอุ่นนะ
น้ำร้อนไป
ช่วงนี้
อ่ะ
เหรอ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว เขาก็เลยปรับอุณหภูมิน้ำให้นะคะ มีแมคโดนัลล์หรือเราซื้อแมคโดนัลล์ไปกินบนรถดี
ไม่เอา
เหรอไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาแฮมเบอร์เกอร์หนูกินไม่หมด
โอเค โอเค ไปอันนี้นะคะก็คือ food court
ไปกินที่ร้านเขา
ที่จุดพักรถนะคะ ไปดูกัน
แต่หนูอยากกินแมคโดนัลด์
แต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือตรงนี้นะคะ มีจุดชาร์จรถ อี วี นะคะ แต่ไม่มีปั๊มน้ำมัน นะคะ เดี๋ยวต้องไปหาปั๊มน้ำมันที่อื่นต่อ แต่เดี๋ยวเราจะซื้อของไปกินบนรถ เพราะเราหลงเป็นชั่วโมงเนาะ เราคงนั่งกินไม่ทันเนาะ เราจะได้รีบไปอาลีซานกัน นี่นะคะ เราก็เลยเข้ามาในมินิมาร์ท แล้วก็ให้เด็กๆเลือกของที่จะกินบนรถ อันนี้นะคะ ก็ซื้อเขาเรียกว่าอะไรโอเด้งใช่ปะจริงๆมันมีซุปมาด้วยนะ เอาแบบบางคนก็ราดใส่ถ้วยเลย แต่แม่ใส่
ว่าแม่อัดวิดีโออยู่
ถ้วยใหม่ปิดฝามา เป็นไงคะ ไก่เป็นไง
อร่อยมาก
อืม
โอเค
ดีลองไหม
นี่นะคะมื้อเที่ยงแบบเร่งด่วนของพวกเรานะคะ
อืมเออเออ
แล้วเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่อาลีซานกันต่อ มีจุดพักรถเขาใหญ่มากนะ เป็นภัตตาคาร มีที่นั่งเยอะ